สวัสดีค่ะได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงมื้อดึกกับ NineEntertain ไนท์ไลฟ์กันแล้วคืนนี้อยู่กับฝนนันทการนะคะ ข่าวแรกวันนี้เริ่มกันด้วยพระเอกมาดเข้มพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นั่นเองค่ะ ช่วงนี้ไว้หนวดไว้เคราเฟิ้มเลย จนกลายเป็นประเด็น เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ชอบลุคนี้ของพี่เวียร์ค่ะ แต่พี่เวียร์ก็ตอบกลับแบบนิ่มๆนะว่าแล้วแต่คนจะคิดที่ต้องไว้หนวดไว้เคราแบบนี้เพราะว่าบทบาทในหนังค่ะ
ไม่รู้ไม่ผิดไม่โกรธจ้า พระเอกพ่อลูกหนึ่งเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่โชว์สปิริตทุ่มทุนสร้างไว้หนวดเคราเฟิ้มเพื่อรับบทเสือฝ้ายในภาพยนตร์เรื่องเสือของค่ายสหมงคลฟิล์มที่เป็นภาคย่อยของจักรวาลขุนพันธ์แต่กลับถูกคอมเมนต์สนั่นโซเชียลว่าเป็นพระเอกไม่ดูแลตัวเองไว้หนวดไว้เคราเฟิ้มดูไม่รักษาภาพลักษณ์เอาซะเลยค่ะ
ตอนแรกเอาไว้เล่นๆก่อน แล้วพอไปเจอโปรเจกต์เขาบอกว่าเขาอยากได้แบบเนี้ย พี่เวียร์ก็เลยไว้ต่อไปเรื่อยๆจนถ่ายทำเสร็จ ถ้ามัน groom แล้วหรือว่ามันจัดทรงแล้วมันก็ดูดีนะ แต่ว่าเราอะทุกวันเราจะไปใส่เจลหรือว่าจะไปไดร์เคราทุกวันมันก็ทำไม่ได้
เออ
แต่เราก็เข้าใจแหละว่า บางคนก็เข้าใจบางคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมพี่เวียร์ไม่ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้รู้สึกอะไร
เออ
เพราะว่าผมก็ดีแล้วอะไรเงี้ยมีคนแบบให้ความสนใจแล้วสุดท้ายมันก็คืออ๋อ
เออ
มาเฉลยเองว่าสุดท้ายมันคือโปรเจกต์ขำๆนะเฮ้ยทำไมเขาไม่รู้จริงๆเหรอว่าเรายังแบบ
ไอ
ทำงานในแบบวงการอยู่ ถ้าเป็นแบบเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันในวงการก็จะเข้าใจว่า
อาจจะรู้
เวียร์มันต้องมีโปรเจกต์อะไรสักอย่างแน่ๆถึงได้แบบปล่อยขนาดเนี้ยนึกออกไหมบางคนอาจจะแบบ
เออ
เอ๊ะหรือว่าพี่เวียร์ช่วงนี้แบบพักๆก็เลยแบบปล่อยๆอะไรอย่างงี้อะไรเงี้ย
เราได้เห็นคอมเมนต์พวกนี้นะ
ก็มีบ้างนะแต่ผมก็ มันปกติเนาะบางคนเขาก็ไม่ได้รู้ไงว่าเราทำงาน
อยากว่าไงบ้างตอนที่ firm เยอะๆเขามีชมไหมว่าหล่อไหมหล่อขึ้นหรือยังไง
<laughs> เซอร์ <laughs>
เออ จริงๆเราชอบไหมลุคเซอร์ๆแบบเราอย่างนั้น
ชอบภรรยาก็ชอบ
อย่างเราเองเราชอบแบบไหนมากกว่ากันแบบมีเคราหรือแบบเกลี้ยง
ได้หมดอะก็อยากจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ให้คนชินว่าแบบพี่เวียร์ต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยอาจจะแบบ เซอร์บ้างเยอะๆบ้างเกลี้ยงๆบ้าง ผมสั้นบ้างผมยาวบ้างอะไรเงี้ย
และเพราะช่วงนี้หนุ่มเวียรับงานแสดงภาพยนตร์คิวยาวเหยียด แล้วแบบนี้งานละครที่แฟนๆคิดถึงคิดถึงจะมีโอกาส comeback เมื่อไหร่เนี่ย
เรื่องละครเองมีติดต่อมาไหม
มีเลย
คิดถึงไหม
ก็ ไม่ได้ขนาดนั้นนะเวลาเจอข้างนอกก็มีแต่คนถามว่าไม่เล่นแล้วเหรอบอกว่าก็เล่นอยู่ครับแต่ว่าหลังๆมาจะเล่นเป็นภาพยนตร์ก็พี่ๆก็สามารถไปชมที่โรงภาพยนตร์ใกล้บ้านท่านได้นะครับณตอนนี้คือภาพยนตร์มันตอบโจทย์ก็แบบช่วงเวลาในการทำงานอะไรต่างๆก็ ถูกจริตครับผมมันมีหลายๆอย่างที่เราจะต้องใช้ในการตัดสินใจ ค่อนข้างเยอะ ไม่ได้เลือกหรอกแต่ว่าเราหาอะไรที่มันเหมาะกับเราที่สุดดีกว่า
เรื่องละครน่ะแฟนๆ คงต้องรอไปก่อน แต่หนุ่มเวียออกปากฝากอ้อนนั่นก็คือภาพยนตร์แนวสยองขวัญไซไฟเรื่องมันแอบในจอ ที่กำลังเตรียมเปิดกล้องถ่ายทำในกลางเดือนมิถุนายนนี้ และมีกำหนดเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ต้นปีหน้า รวมถึงหนังฟอร์มยักษ์อีก 2 เรื่อง แล้วก็ซีรีส์อีก1เรื่องให้ได้ชมกันเร็วๆนี้ค่ะ
โอ้โห ผลงานแน่นมาก แฟนๆ พี่เวียก็รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ นี่ก็ต้องติดตามเหมือนกันค่ะ ปันปันสุทัศตา แล้วก็สนยุคนะคะ เขาโคจรมาเจอกันในซีรีส์เรื่องใหม่ค่ะ แล้วเขาก็บอกนะว่ามีเลิฟซีนดุเดือดมาก ถึงขนาดที่ทั้งคู่เนี่ยต้องไปเคลียร์กับคนใกล้ชิดเลยค่ะ
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเป็นฉากเลิฟซีนที่เดือดที่สุดในชีวิตค่ะ คู่พระนางสนยุคปันปันสุทัตตา กับการร่วมงานในซีรีส์สุดแซ่บมายา ที่จะออนแอร์ทางแพลตฟอร์มออนไลน์เร็วๆนี้ โดยนางเอกสาวปันปันเล่าว่าเรื่องนี้เลิฟซีนหนักหน่วง จนคุณพ่อสุดหวงยังบ่นขำๆว่าเล่นเรื่องนี้เปลืองตัวไปหน่อยนะลูก
หนูพูดสั้นเลย คอเปียก เหงื่อแตก <laughs> เป็นเลิฟซีนที่ ปันเล่นหนักที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีเลิฟซีนกับทั้งพี่สนแล้วก็ทั้งพี่แซมในเรื่องก็คือแล้วคุณพ่อก็แบบเป็นเพื่อนกันเลย เป็นเพื่อนกัน หนูก็ส่งวิดีโอส่งให้พ่อดูพ่อก็บอกว่าเปลืองตัวเหมือนกันนะ <laughs> พูดแบบขำๆแล้วก็หัวเราะแหะๆพอไปเจอตัวจริงก็พ่อหนูก็มองอย่างเงี้ยแล้วก็ <laughs> ไม่พูดอะไร ไม่ขอสิคะเรื่องการทำงาน <laughs> ปล่อยจอย
ฟากพระเอกหนุ่มสนยุคก็ยืนยันอีกเสียงว่าเลิฟซีนในเรื่องเข้มข้นเทียบเท่ากับฉาก NC ในซีรีส์วายโดยเจ้าตัวถึงกับต้องบอกคนรอบตัวที่สนิททุกคน ซึ่งทุกคนก็เข้าใจกันหมด ยกเว้นอาม่าที่ออกปากว่าไม่ปลื้มเอาซะเลยค่ะ
คุณย่าอาจจะไม่ค่อยชอบแบบนั้นแต่ก็ที่เหลือไม่มีปัญหาอะไร เขาจะชอบให้เราเป็นคุณชายนะเป็นคนดีแต่พอมาเล่นรุนแรงเขาว่าไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบให้เห็นความก้าวร้าวของเรา มายุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวก็มีละครที่เล่นเป็นคนดีให้มาได้ดูนะแต่ว่าเรื่องนี้ผมขอแล้วกัน <laughs> ทุกคนต้องดูแต่ว่าแค่อาม่าไม่ต้องดู
ถึงจะผ่านการแสดงมาหลายบทบาท แต่สนก็ยังไม่เคยได้ชิมลางซีรีส์วายเลยสักที เจ้าตัวบอกว่าพร้อมเปิดกว้างเสมอ และที่ผ่านมาก็มีติดต่อเข้ามาบ้าง แต่ยังคงรอบทที่ใช่อยู่ค่ะ
เคลียร์ให้เรียบร้อยเพื่องานเท่านั้นนะคะ นี่ก็ต้องเคลียร์เหมือนกันคาริสาค่ะออกมาแจงดราม่าหลังจากที่เธอไปทานอาหารใช่ไหมคะ แล้วก็พนักงานในร้านเนี่ยขอถ่ายคลิประหว่างทานอาหาร แล้วแฟนหนุ่มของเธอก็บอกปัดไป เจ้าตัวก็รู้สึกผิดก็ต้องออกมาขอโทษแทนค่ะ
ถึงขั้นออกมาอัดคลิปยกมือไหว้ขอโทษเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ นักแสดงสาวคาริสาสปริงเกตหลังจากที่แฟนหนุ่มเคนปฏิเสธพนักงานที่มาขอถ่ายวิดีโอขณะกำลังทานข้าว โดยงานนี้คาริสาเผยว่าตนรู้สึกผิดมากที่แฟนปฏิเสธไปวันนั้นจนพนักงานหน้าเสีย แต่ก็อยากให้เข้าใจ เพราะแฟนอาจจะห่วงภาพลักษณ์บวกกับเห็นใจที่ตนนั้นทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนั่นเองค่ะ
ขอเข้ามาถ่ายวิดีโอตอนทานได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแฟนเราก็เลยบอกว่าเออแบบไม่ได้ครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยเหมือน เขาคงไม่ได้คาดหวังการถูกปฏิเสธแล้วหน้าเขาเหมือนเสียใจเราก็เลยสงสารเขาแต่เราก็บอกเขาว่าถ้าเรากินเสร็จอะจะมาถ่ายกี่คนก็ได้เดี๋ยวจะยืนให้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าที่แฟนตอบไปเขาคงเห็นว่าตอนนั้นเราอยู่กันสองคนไม่มีผู้จัดการหรือไม่มีผู้ช่วยเขาคงรู้สึกว่าการถ่ายวิดีโอตอนกินข้าวเราอาจจะไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้เราจะเป็นคนสวย <chuckles> หนูว่าเขาไม่ชินมากกว่าว่าเขาไม่ได้ถูก train ให้แบบว่า ชีวิตส่วนตัวเป็นชีวิตของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ถูก train แบบเรามาอะไรอย่างเงี้ยเขาคงรู้สึก ถ่ายวิดีโอเหรอแล้วมันแปลว่าติดเขาด้วยนะแล้วมันจะต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราแค่กินอาหารแบบ ไม่ได้อยู่ในสื่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะเออไม่รู้สิตอนนี้คนเศร้าง่ายไม่อยากให้เรื่องเล็กๆไปสะเทือนใจใครอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะจำ นานเกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะอืม ใช่เป็นห่วงเพราะว่าเขาคงไม่ได้อยากจะมาถ่ายแล้วหรอกแต่เขาน่าจะโดนสั่งมาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะโทษตลอดนะ ขอบคุณมาตั้งแต่14ตอนพี่เกดหนูก็ขอบคุณหนูพูดขอโทษขอบคุณมาตลอดคุณจะตกใจอะไรกัน <chuckles>
นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วนะคะ คาริสายังเป็นแม่ค้าที่นำเข้าคอนเฟลกมาจากต่างประเทศ โดยเจ้าตัวตั้งใจขายของมาก แม้จะต้องสู้ชีวิตเอาความอดทนเข้าแลกกว่าจะขายได้แต่ละถุง แต่ตนก็เชื่อว่าธุรกิจนี้จะไปได้ดีในอนาคตค่ะ
เข้าใจทุกฝ่ายแหละ แต่ใดๆคือคาริสาน่ารักมากที่ห่วงใยความรู้สึกของทุกคนนะคะ ส่วนมาที่คู่นี้ค่ะ เป็นคู่พ่อลูกค่ะ พ่อวุฒิอัษฎาวุฒิแล้วก็น้องสิงห์นั่นเองนะคะ เป็นคู่พ่อลูกที่น่ารักแล้วก็สนิทกันมากๆเลย พ่อวุฒิออกปากเลยนะว่าก็ต้องมีการปรับตัวนะคะ ตามเด็กรุ่นใหม่ให้ทันยุคทันสมัยค่ะ
เพราะมีลูกเป็นเด็ก Gen 4 คุณพ่อก็เลยต้องปรับตัวให้ทันค่ะ นักแสดงมากความสามารถวุฒิอัษฎาวุธที่ควงลูกสาวสุดเท่น้องสิงห์เหลืองสุนทร มาโชว์ความสามารถตีกลองสุดมันบนเวที Nine Entertain Award 2025 โดยมีคุณพ่อวุฒิมาคอยเป็นกำลังใจแล้วก็ทับเสริม งานนี้คุณพ่อลูกหนึ่งบอกเลยว่า ตอนนี้ลูกสาวเดบิวต์เป็นดาวติ๊กต็อกไปเรียบร้อยแล้ว ตนก็เลยต้องปรึกษาวิธีทำคอนเทนต์ตามเด็กรุ่นใหม่ให้ทันค่ะ
บอกลงเวลานี้ทำไมไม่มีคนดูอะไรเงี้ยเออ
เออ เขาจะถามบ่อยว่า
ใช
คลิปนี้เอ้ยลงตอนนี้ได้ไหมจะมีคนดูหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
่ อาหรือว่าแบบว่าเขียนเขาเรียกอะไร
ตั้งแคปชั่นอะไรดี
แคปชันอะไรอะไรเงี้ยบอกอุ๊ยอันเนี้ยเป็นคน90มากอะไรเงี้ยเราก็แบบเออว่ะเออสติ๊กเกอร์อันนี้เขาไม่ใช้กันนะเหรออ๋อเราก็ต้องเรียนรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบไหนอะไรก็จริงๆโลกสมัยใหม่นะ บางทีเราไปใช้แบบว่าประสบการณ์เดิมๆของเราทั้งหมดไม่ได้ก็ต้องให้เหมือนแชร์กันคนละครึ่งอะว่าอ๋อของเราเคยเจอแบบนี้แต่ว่ายุคเนี้ยเขาอาจจะเปลี่ยนอาจจะปรับ ไปในตามยุคตามสมัยไปตามวัยของเขาด้วยอะไรเงี้ยเพราะบางอย่างเราก็รู้สึกว่าไอเดียเราหรือว่า ประสบการณ์เรามันอาจจะเฮ้ย มันไม่ใช่ของยุคนี้อะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับบางทีเขาก็ต้อง support เราเหมือนกันคือไม่ใช่เรา support เขาอย่างเดียวเขาต้อง support เราเหมือนกันว่าเฮ้ยป๋าต้องอย่างงี้ๆเออแล้วก็เราก็อันนี้ส่วนของประสบการณ์เราเราก็แลกกันว่าอ๋อเฮ้ยสิงห์ลองทำอย่างงี้ไหมถ้าไม่ work ก็ไม่ต้องทำแต่ถ้า work ก็ทำอะไรเงี้ย
ส่วนแฟนๆ คนไหนที่กำลังรอชมผลงานของน้องสิงห์เจ้าตัวบอกว่าอดใจรอกันอีกนิดจะมีออกมาให้แฟนๆ ได้ฟินกันแน่นอนค่ะ
วันนั้นเราก็ได้เจอในงาน Nine Entertain Award นี่แหละน่ารักทั้งคู่จริงๆอ่ะพูดถึงงาน Nine Entertain Award ก็ต้องนึกถึงศิลปินกลุ่มแห่งปีนะคะ Nine Entertain Award 2025 วงค็อกเทลนั่นเองค่ะเขาก็ได้บอกว่าจะปิดตำนานนะคะภายในปีนี้แต่ยังไม่กล่าวคำอำลานะเพราะยังมีภารกิจพบปะแฟนๆทั่วประเทศอยู่ค่ะ
เหลืออีก69 จังหวัดที่ทำไม่เสร็จ อะไรที่รับปากไว้ต้องทำให้เสร็จสิ้นว่าถึงเวลานั้นค่อยมาลากันอีกครั้งหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดี
ยังไม่เอ่ยคำลาอย่างเป็นทางการกับแฟนเพลงค่ะสำหรับเจ้าของรางวัลศิลปินกลุ่มแห่งปี Nine Entertain Award 2025 วงค็อกเทลที่บอกว่าตอนนี้ยังเหลือภารกิจเดินสายทัวร์อีก 69 จังหวัด เพื่อพบปะแฟนเพลง ก่อนจะปิดตำนานวงแบบถาวรจริงๆ หลังก่อนหน้านี้เคยประกาศสิ้นสุดการทำงานไปแล้ว ซึ่งโอมยอมรับว่าเวที Nine Entertain Award ถือเป็นการทิ้งทวนการเดินทางบนถนนสายดนตรีที่สวยงามสำหรับวงค็อกเทลค่ะ
จะเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ดีสำหรับเรา ยอมรับว่าหลาย ๆ ครั้งรู้สึกว่าอยากได้รางวัลที่เป็นวง มาก ๆ เลยครับ เพราะว่า เคยได้รางวัลเพลง แต่หลายครั้งก็รู้สึกว่า เฮ้ยก่อนที่จะเลิกลากันไปอยากได้รางวัลที่เป็นแบบพูดถึงวงดนตรีวงเราใน วงอย่างเดียวครับ สักครั้งหนึ่งดีไหม แล้วก็เหมือนกับว่า เป็นปีสุดท้ายพอดีแล้วเขาก็ให้พอดีแล้วศิลปินน่ะที่เดินทางได้ไกลก็เพราะว่ามีเพื่อนร่วมอาชีพ ที่คอยทำให้เรารู้สึกว่าเราควรจะพัฒนาตัวเองไปที่ไหนเราควรจะเร่ง speed ตัวเองมากขึ้นไหมเราเฉื่อยช้าไปหรือเปล่านะคนเหล่านี้มีล้วนจะมีผลกับเราตลอดมา ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทุกคนเขาคาดหวังให้มันดีอย่างที่ตั้งใจ
วงค็อกเทลยังบอกว่าแม้จะมีเวลาที่พบปะกับแฟนๆในอีกหลายจังหวัด แต่ก็อยากขอบคุณการเดินทางที่ผ่านมาตลอด 23 ปี ที่แฟนเพลงให้การสนับสนุนมาโดยตลอดค่ะ
มาถึงก้านตองทุ่งเงินค่ะเคยเอ่ยปากนะว่าโอ้อยากจะออกจากวงการบันเทิงเพราะว่าอยู่ร้องเพลงมา10 กว่าปีไม่ดังสักทีแต่พอปล่อยเพลงจือบอกกับกุหลาบออกมาโอ้โหบอกเลยว่าชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ
ยอมรับว่าเพลงดังทำชีวิตเปลี่ยนค่ะ นักร้องลูกทุ่งสุดฮอตก้านตองทุ่งเงิน เจ้าของเพลงฮิตจือบอและกุหลาบ ที่มียอดวิวทะลุ100 ล้านวิวทั้งคู่ โดยก้านตองยอมรับว่าเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนก็มีคนจำได้ ทั้งที่อยู่วงการนี้มานาน 18 ปี แต่ที่ปลื้มยิ่งกว่าคือคิวงานมาเต็มทุกวัน จากที่เคยมีงานแค่ 4-5 งานต่อเดือนเท่านั้นค่ะ
คือแต่ก่อนหนูไปไสมาไสเนาะคนสิแบบว่าจำเฮาบ่ได้แต่ตอนนี้ไปแม้กระทั่งลงไปเข้าห้องน้ำปั๊มน้ำมันก้านตองอย่างเงี้ย ใช่ทั้งที่ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะหนูยอมรับเลยว่าตอนที่หนูยังเพลงไม่ดังอะนะคะหนูทำผ้าป่ากลับบ้านเกิดปีที่2แล้วพอดีมีพระมาทักหนูว่าให้ทำผ้าป่าครบ3ปีแล้วจะดัง หนูไม่เชื่อหนูไม่เชื่อแล้วหนูเป็นคนที่ไม่ใช่แต่ทำ ไม่เชื่อแต่ทำ ทำครบ ไม่คือเราอยากทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติเราไปทำที่อื่นแต่ว่าบ้านเกิดเรายังไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราไปทำครบตอนแรก2ปีนะคะจือบ่อดังเลยตอนแรกคิดว่าจะมีแค่5ล้าน6ล้านโอ้โฮตอนนี้แบบ100ล้านเลยตกใจนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอแบบปีที่3กุหลาบมาเองเลยไม่รู้ว่ามาได้ยังไงงงก็ตอนนี้ก็ทัวร์งานเก็บตังค์ไว้เลี้ยงตัวเองตอนแก่เลยค่ะ <chuckles> คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่าที่แบบว่าหนูได้มายืนเก้าอี้สัมภาษณ์วันนี้
ก้านตองยังบอกว่าถึงจะเหนื่อยแต่ก็พร้อมสู้ เพราะรู้ซึ้งดีว่าตอนไม่มีงานลำบากแค่ไหน เรียกว่าคุ้มค่ากับ 17 ปีที่เจ้าตัวยืนหยัดสู้มาจนมีวันนี้ได้นั่นเองค่ะ
เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ จริงๆนะคะจากลูกทุ่งมาที่ชาวร็อกกันบ้าง เตรียมเฮกันได้เลยค่ะกำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่รวมศิลปินชาวร็อกแถวหน้าไว้เพียบเลย ก็ได้เจอพี่โป่งหินเหล็กไฟค่ะ พี่โป่งบอกว่าจะร้องเพลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่มีคนฟังค่ะ
เอ่ยปากว่า happy ที่ตอนนี้ศิลปินต่างค่ายสามารถขึ้นเวทีเดียวกันโดยอิสระแล้วล่ะค่ะ ร็อกในตำนานโป่งหินเหล็กไฟ ที่มาร่วมงานแถลงข่าว Hall of Friends Concert ที่รวมศิลปินกว่า 30 ชีวิต งานนี้นอกจากจะอุ่นเครื่องโชว์ลูกคอในวัย 63 แล้ว ร็อกในตำนานบอกว่าจะขอร้องเพลงจนกว่าจะไม่มีคนฟังค่ะ
ก็มีเห็นข่าวหลายคนเขาก็ท้อกันนะ เพราะว่ารายรับของศิลปินมันเปลี่ยนไป เป็นสตรีมมิ่งเป็นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคอนเสิร์ตก็ยังได้อยู่ คือผมอยากคิดว่า เราเริ่มดนตรีด้วยความรักที่เราอยากเล่นอ่ะ เมื่อก่อนเราเล่นเราก็ไม่ได้เงินได้ทองอะไร แต่ว่าเราอยากเล่นไงแล้วก็มีความสุขกับมัน ผมก็อยากให้ทุกคนเอาอารมณ์นั้นนะเข้ามาช่วยพยุง โอบอุ้มจิตใจเราว่ารักษาจิตใจเราว่าโอเคเราเล่นดนตรี อย่างน้อย 50%เราเล่นด้วยความรักอะ แต่มันก็ต้องมีรายได้เราก็ต้องพยายามเล่นต่อไป เวลาไปเล่นแต่ละครั้งมันดีใจมากนะเวลาคนเข้ามาเต็ม ร้านเงี้ยไปร้านในผับเงี้ยคนเต็มร้องเพลงเราได้แล้วเพลงเราไม่ใช่เพลงใหม่อ่ะเพลงเราเป็น30 ปีทุกคนร้องได้เด็กมาร้องได้ มันชื่นใจ happy แต่หลายปีที่ผ่านมานี่ก็ เรื่องของลิขสิทธิ์เพลงก็ผ่อนคลาย นะก็เป็นเรื่องของธุรกิจมากขึ้น ก็เก็บค่าลิขสิทธิ์กันไปก็สามารถเล่นได้หลายค่ายรวมกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นผลดีต่อผู้ชม
เหล่า FC เตรียมเฮเพราะครบรอบ 33 ปีวงร็อกในตำนานหินเหล็กไฟรอบนี้ พี่โป่งแอบ spoil ว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ให้แฟนๆ แบบจัดเต็ม แต่จะจัดที่ไหนเมื่อไหร่ต้องติดตามค่ะ
และเสื้อที่ฝนใส่อยู่นี้นะคะ นี่อยากจะโชว์จริง ๆ ค่ะ เป็นเสื้อ Up to You ค่ะ แบรนด์เสื้อผ้าที่ผลิตจากขวดพลาสติกใช้แล้ว ด้วยนวัตกรรมที่ช่วยลดภาวะโลกร้อน โดย PTTGC ด้วยความตั้งใจที่จะใช้ทรัพยากรของโลกให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ แล้วก็เพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เกิดจากกระบวนการผลิต และนำสิ่งของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ มุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero 2050 อีกด้วยค่ะ Up to You เราพัฒนาเส้นใยพลาสติกรีไซเคิลที่สวมใส่สบาย แล้วก็มีดีไซน์สุดชิคนะคะ สามารถใส่ได้ทุกโอกาสทุกที่ นอกจากคุณจะได้รับสินค้าระดับพรีเมียมแล้วนะคะ ยังมีส่วนช่วยลดปัญหาขยะพลาสติก ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาสิ่งแวดล้อมระดับโลกอีกด้วยละค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อโลกของเราที่น่าอยู่ขึ้นนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่ 11 โมงครึ่งช่อง 9 กด 30 เจอกันที่ NineEntertain คืนนี้ฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ